โฟร์เปิดใจดราม่าเจมีไนน์หลังโดนด่าสนั่นโซเชียลปมหมีเนยดราม่าไม่น้อยเมื่อจู่ๆนักแสดงหนุ่มเจมีไนน์ นรวิชญ์ได้พูดพาดพิงน้องหมีเนยว่าเดี๋ยวนี้หมีแย่งงานเราไปเยอะนะเพื่อนรู้เปล่า งานไหนเจอบัตเตอร์แบร์จะไปเฉดหัวสักทีหนึ่งและยังบอกด้วยว่าคนข้างในเป็นใครอะยังไง เรื่องนี้ทำชาวเน็ตจำนวนมากเกิดความรู้สึกไม่พอใจ และกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์สนั่นโซเชียลจนเจ้าตัวต้องออกมาขอโทษด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และจะระมัดระวังคำพูดมากกว่านี้ ล่าสุดโฟร์ ณัฐวรรธน์หนุ่มคู่จิ้นเพื่อนซี้เจมีไนน์อยู่ในเหตุการณ์นี้ด้วยก็ได้เปิดใจว่ายังไม่ค่อยได้เจอกัน แต่ก็มีกำลังใจเขาไป ถามว่าโอเคไหมเขาก็บอกโอเค เราก็เห็นใจ เราก็พยายามเบรกเขาที่จริงมองว่าเจตนาเจมีไนน์ไม่ได้อยากจะไปทำให้ใครรู้สึกไม่ดี แต่เขาแค่อาจจะเผลอหลุดพูดไป แต่เขาก็ขอโทษแล้ว ยอมรับว่าสงสารเห็นใจเขาเหมือนกัน บางคอมเมนต์อาจจะติได้เข้าใจ บางคอมเมนต์อาจจะเกินไป เขาไม่ได้ทำอะไรที่ผิดร้ายแรงขนาดนั้น ถือเป็นอุทาหรณ์เป็นบทเรียนว่าอะไรควรพูดอะไรไม่ควรพูด ทุกวันนี้เวลาจะพูดอะไรก็ต้องระมัดระวัง กลัวไปทำร้ายความรู้สึกใคร ผมก็มีบทเรียนของผม ต้องคิดเยอะขึ้นครับ แต่ว่าอยู่ที่เจตนามากกว่า เจตนาดีหรือไม่ดี ผมว่าเจมีไนน์ไม่ได้มีเจตนาไม่ดีต่อใครเลย